หลวงปู่สิงห์ วันนี้ผมได้รับเกียรติจาก คณะศรัทธาลูกศิษย์ลูกหาของ หลวงปู่สิงห์แล้วก็ชาวบ้านที่ศรัทธา ในวัดแห่งนี้นะครับนะมีหลายท่านที่ได้รับเกียรติมานั่งพูดคุยในวันนี้นะครับมีผู้ใหญ่อำนาจ จิตตรา รัตน์หมู่8นะผู้ใหญ่หมู่8แล้วก็ผู้ใหญ่จำเนียนตันทองหมู่9แล้วก็มีนะคุณแว่นวิวัฒน์ชัย นะหลานหลวงปู่พัด ลุงชัยพันจ่าอากาศเอกสัญชัยนุสวาทแล้วก็คุณป้าสะอิ่งถิ่นหนองจอกตอนนี้อยู่ในรายการกับผมแล้วนะครับนะต้องขอทักทายเป็นรายบุคคลนะครับเพราะว่านะภาพของการออกไลฟ์สดนะได้แค่นะท่านละ นะท่านละท่านท่านไล่ไปทีละท่านเท่านั้นนะฮะนะมาที่ผู้ใหญ่ นะผู้ใหญ่อำนาจหน่อยนะครับผู้ใหญ่อำนาจหมู่8นะครับนะผู้ใหญ่อำนาจนะสวัสดีครับผู้ใหญ่อำนาจครับ เดี๋ยวนะฮะ กล้องไม่กลับซะแล้วนะฮะผู้ใหญ่อำนาจนะครับนะผู้ใหญ่อำนาจหมู่8นะแล้วก็มาที่ผู้ใหญ่จำเนียนนะครับผู้ใหญ่จำเนียนนะนั่งสลับกันนิดนึง นะครับนะคุณแว่นวิวัฒน์ชัยครับนี่ฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะ แว่นวิวัฒน์ชัยนะครับแล้วก็ลุงชัยครับนะพันจ่าอากาศเอกสัญชัยนุสวาทนะครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็คุณป้าสะอิ่งถิ่นหนองจอกนะครับ นะวันนี้เรามาเหมือนกับการรวมตัวครั้งสำคัญนะก็เดี๋ยวเรามาคุยกับคุณแว่นก่อนดีกว่านะฮะเพราะว่าคุณแว่นเป็นคนที่ นะประสานงานและดำเนินการที่จะนะเริ่มในการพัฒนาวัดแห่งนี้ ในด้านของการส่งเสริมในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์การท่องเที่ยวอะไรเงี้ยอยากจะให้วัดเนี่ยได้มีการท่องเที่ยวของผู้คนในปัจจุบัน
ครับ
นะคุณแว่นคิดยังไงถึงอยากจะมาพัฒนาช่วยเหลือในการประชาสัมพันธ์วัดแห่งนี้
ขออนุญาตสวัสดีครั้งนะครับ
ครับ
ซึ่ง ผมเล็งเห็นว่าที่เนี่ยมีของดีเยอะมาก มีของดีเนี่ยคือชุมชนที่เนี่ยมีความสามัคคี
ครับ ครับ
ผู้ใหญ่ดีทั้งสองหมู่
ครับ
ที่ตอนนี้ที่เข้ามาช่วยกันในวัด
ฮะ
หลังจากประชุมเมื่อวานนี้ผู้ใหญ่สี่หมู่นะฮะ
ครับ ฮะ
เป็นการทำงานที่คุ้มกับการทำงานที่เราได้แบบได้มาสัมผัสแล้วเรารู้ว่าความสามัคคีที่นี่ยิ่งใหญ่มาก
อืม
เราจึงเล็งเห็นว่า สิ่งที่จะยึดเหนี่ยวความสามัคคีตรงนี้ได้ให้ยืดยาวก็คือวัดตปะโยคาราม
ครับ
แล้วสี่หมู่ที่ผมได้มาสัมผัสเนี่ยหัวใจของญาติโยมกับศิษยานุศิษย์ประชาชนทั่วไปเนี่ยอยู่กับหลวงพ่อสิงห์
อืม
หลวงพ่อสิงห์ท่านเมตตาครับแล้วบารมีตอนนี้ยอมรับเลยว่าเต็ม
ครับ
เต็มเนี่ยคือ พรรษา60กว่าพรรษาครับและอายุ90 ปี
90 ปี
ครับ
นะถือว่าเป็นเกจิที่มีอายุมาก
ใช่ครับ
อ๋อนะฮะ
เราก็เลยคิดว่าในเมื่อท่านเป็นเจ้าปู่ผม
ครับ
หลวงพ่อสิงห์เนี่ย เป็นปู่ทางภรรยานะครับ
อ๋อ
แล้วหลวงปู่พัดเป็นปู่ทางผม ผมจัดงานวันที่11ให้กับหลวงปู่
อ๋อ อืม
พัดวัดห้วยด้วนใช่ไหมครับ
ครับ
พอระยะนี้ผมก็มีโอกาสระหว่างที่รอเหรียญห่วงเชื่อม ผมก็เลยมาจัดงานที่นี่เพราะเราเห็นที่นี่เด่นมาก
อ๋อ อืม
โดยเฉพาะท้าวเวสสุวรรณที่นี่มี2องค์
อืม
ขอผู้หญิงกับผู้ชายขอคนละฝั่งนะครับ แล้วยังมีหลวงพ่อโตที่เป็นสักขีพยาน
อ๋อ อืม
ว่า เราได้ขอพรจากท้าวเวสสุวรรณแล้วหลวงพ่อโตรับทราบ
ครับ
การขอพรที่นี่จะเร็วกว่าวัดอื่นๆนะครับเพราะว่าที่เนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นพยานหลายๆอย่างที่รับรู้ไม่ใช่แค่16ชั้นฟ้า15ชั้นดินนะเทวดารับทราบ
อืม อ๋อ อืม
หลวงพ่อโตรับทราบ
อ๋อฮะ
จึงเป็นที่มาของการจัดงานวันที่24เพื่อจะเปิดวัดครับ
อืม ครับนะ
แล้ว ที่นี่ความสามัคคี
อืม
ท่านใดที่จะผ่านมาหรือจะตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีวันที่24ผมเชิญแล้วเดี๋ยวคุยกับผู้ใหญ่ท่านอื่นได้เลยว่าที่นี่มีความพร้อมอย่างไรสามัคคีอย่างไรอาหารอร่อยอย่างไร
ครับ อ่ะ มาที่ผู้ใหญ่อำนาจก่อนนะหมู่8นะครับผู้ใหญ่อำนาจฮะ
มีครั้ง
นะผู้ใหญ่อำนาจโอ้นะฮะเดี๋ยวภาพสั่นนิดนะเตรียมการยังไงฮะงานวันที่24
การเตรียมงานของเราในวันที่ 24 นะครับเราได้ร่วมแรงร่วมใจกับชาวบ้านและผู้นำชุมชนทั้ง
ครับ
4 หมู่และ ยังมีชาวบ้านใกล้เคียงที่จะมานะฮะ นำอาหารเพื่อมาเป็น
ลงทาน
โรงทาน
ครับ
เลี้ยงแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
อืม
อาหารเรามีไม่อั้นแล้วอยากให้ท่านลองไปชิมอาหารพื้นบ้านจากชาวบ้านเราทำมาให้ท่านลองชิมดูว่ารสชาติอาหารเรา อร่อย หรือไม่อร่อยอย่างไร
อาหารนี่มีไม่อั้นนี่เป็นอาหารโรงทานเหรอฮะ
เป็น ไม่ใช่โรงทานครับมันจะเป็น อาหารที่แต่ละคนแต่ชาวบ้านแต่ละบ้านเนี่ยทำออก
อ๋อชาวบ้านแต่ละบ้านทำมา
มา ใช่
เขาเป็นคนทำมาค้าขายหรือเปล่าเป็นร้านอาหารหรือเปล่า
ไม่ก็เป็น ไม่ครับ
ไม่ใช่
เป็นชาวบ้าน
เป็นชาวบ้านธรรมดา
อาหารพื้นบ้านเลยครับอาหารพื้นบ้านเลยนะครับ
พื้นบ้านเลย โอ้ โหนี่ฮะน่าสนใจมากเพราะส่วนใหญ่ที่โรงทานจะเป็นพวกร้านอาหารที่เขาทำกันมานะแต่นี่เป็นชาวบ้าน
ใช่ครับ เป็นชาวบ้านทำออกมาเลยนะครับ
อาหารบ้านๆโอ
ใช่เราอยากจะให้ทุกท่านลองไปชิมอาหารบ้านๆของเรานะฮะ
้ อาหารบ้านๆเอาอย่างถิ่นนี้สุพรรณเนี่ยอาหารบ้านๆลองยกตัวอย่างที่อะไรที่อร่อยฮะ
อย่างที่บ้านผมเนี่ยผมก็ถ้าผมมองว่าน้ำพริกผักต้มปลาทูอะไรประมาณนี้
อ๋อฮะ
แล้วก็จะมีให้ท่านหลากหลายมากผมบอกเลยว่ารับประกันเลยว่า
อะไร
ไม่ต่ำกว่า40 ล้านที่จะออกมาให้ท่านได้ชิมกันนะฮะ
40 ล้าน นะ ก็น่าจะมีครบนะเครื่องดื่ม
ครบมีครบครับ
มีครบหมดนะครับนี่ฮะผู้ใหญ่อำนาจนะครับมาที่ผู้ใหญ่จำเนียนอันนี้อยู่หมู่9
นะฮะ
ครับครับครับ
นะหมู่9นะในวัดเนี่ยเห็นว่าวัดแห่งนี้รวมจิตใจผู้คนไว้
ครับ
นะหลายหมู่บ้านเหรอฮะกี่หมู่บ้าน 4หมู่บ้านมีหมู่ไหนบ้างฮะ
สี่หมู่บ้าน หมู่ห้า
หมู่ 5หมู่ 8หมู่ 9 หมู่13แต่มีอยู่วัดเดียว
หมู่แปด หมู่เก้า หมู่ 13 มีวันเดียว
โอ้โห นะพื้นที่ถ้าคำนวณแล้วประมาณเท่าไหร่ฮะในแต่ละหมู่บ้านรวมแล้วเนี่ย
กี่หลังคาเรือนนะครับ
กี่หลังคาเรือน
แต่ละหมู่มันไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากัน
ประมาณ4
ประมาณ 400หลังคาเรือน
400 ครับ
แต่ว่ามีวัดอยู่แค่วัดเดียว
แต่
ในบริเวณนี้
ประเพณีศาสตร์ก็ไม่เหมือนกันนะ
อ๋อ ฮะ
อีกฝั่งแถบตรงนี้จะเป็นศาสตร์ลาวแถบตรงนี้จะเป็นศาสตร์ลาวศาสตร์ไทย
อ๋อเหรอ
อ่ะ
อ๋อคนละฝั่งอีก
เขาทำคนละแบบมีศาสตร์ไทยศาสตร์ลาวสองศาสตร์
อ๋อ ทำคนละแบบ อ๋อสองศาสตร์นะฮะแล้วในฐานะที่เราอยู่เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่9นะงานครั้งนี้เนี่ยเราเตรียมการยังไงฮะ
ครับ ก็ได้ปรึกษากับ
ครับ
คุณแว่นแล้วก็ผู้ใหญ่หรือผู้นำ
ครับ ครับ
ทั้งสี่หมู่แล้วเพราะว่า เราก็ต้องมีการ วางแผนก่อน
อืม
เรียกชาวบ้านมา
ครับ
ปรึกษาหารือหรือว่ามาประชุม
อืม
ว่าคนไหนจะทำอะไร
จะทำอะไรเรามีการวางแผน
ครับ
เห็นว่าตอนนี้ก็พัฒนานะทำความสะอาดกันใหญ่เลยเพื่อจะวางแผนในการรับมวลชนที่จะมานะ
ครับ ถ้าคนไหนว่างก็ออกมาช่วยกัน
ออกมาช่วยกันเขาบอกว่าเห็นคุณแว่นบอกว่าความสามัคคีดีมากกว่าคุณแว่น
โอ้โหผมทำงานที่นี่ผมไม่เหนื่อยเลย
ทำงานไม่เหนื่อยเลยคือคุณแว่นทำงานมาหลายที่แล้วล่ะช่วยงานวัดมาเยอะ
ครับ แต่วันนี้ผมไม่เหนื่อยเลย
ส่วนใหญ่เหนื่อย
ใช่
วันนี้
มาวัดนี้ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย
โดยเฉพาะวัดที่สุพรรณ
ใช่ครับ
โอ้สุพรรณ
คือชาวบ้านมีความพร้อมมาก
โอ้เขาบอกว่าสุพรรณความสามัคคีดี
ครับ
อ๋อฮะแล้วงานเนี่ยงานวัดเนี่ยปกติเนี่ยเคยมีจัดไหม
มี
มีครับมา
นานหรือยังที่เราทิ้งช่วงไป
ครั้งสุดท้ายก็เททองหล่อพระ
เมื่อ
ต้องปี
สอง
เททอง
ปี
2 ปีแล้ว
ครับ
โอ้โหนานมากนะ
เททองหล่อพระ ครับ
2 ปีแล้วครั้งนั้นเราจัดได้ใหญ่ไหมครั้งสุดท้ายที่จั
ก็ใหญ่ครับใหญ่
ใหญ่
ดได้ใหญ่ นั้นครั้งนี้ก็ทำไม่แพ้กันหรอนะ
ครับ
อ๋อเราก็เตรียมการแต่ว่าถ้าดูจากการเตรียมการเนี่ยนะคุณแว่นเข้ามาแล้วมาดูระยะมันสั้นมากนะ
ระยะเวลาทำงาน14 วัน
โอ้ใช่ 14 วัน
ครับ
โอ้โห นะระยะสั้นระยะสั้นอย่างนี้มีปัญหาไหมครับนะในฐานะผู้ใหญ่มีปัญหาไหมฮะไม่มี
ไม่มี ครับชาวบ้านให้ความร่วมมือดี
ความสามัคคีเราดีอยู่แล้ว
ครับครับ
นะไม่มีปัญหาตรงนั้น
เรื่องอาหารเรื่องโรงทานนี่เขารับปากเขาก็ไปหา
ความพร้อม
พร้อม
แล้วเรื่องเห็นว่านะผู้ใหญ่ นะในเรื่องของการตรวจเพราะว่าตอนนี้มันมีนะยังไม่ได้ค่อยสงบเท่าไหร่เรื่องเชื้อโรคเรื่องอะไรพวกนี้นะครับเรามี
ไม่มีครับ
มาตรการรองรับยังไงฮะ
มีเจ้าที่อสม
มีเจ้าหน้าที่อสม
ครับเดี๋ยวมีอุโมงค์ให้
อ๋อ
มีเจ้าที่อสมมาตรวจ
นะมาตรวจ
ครับ
นะก็สามารถจะรับคนที่จะเข้ามาถึงจะมีเยอะเราก็สามารถที่จะตรวจดูแลได้
ครับผม ครับ
นะเพื่อความปลอดภัยของทุกคน
ครับผม
นะนี่ฮะเอามาที่คุณลุงนะลุงชัยนะเป็น อดีตนะอดีตนายทหาร นะ พันจ่าอากาศเอกสัญชัยนุสวัสดิ์นะเกษียณนานยังฮะ
ก็ ผม early มา
อ๋อ early
เมื่อปี 2545 ครับ
2545อ๋อ
ก็ นานแล้ว
งาน
เป็นรุ่นสาม
อ๋อ
รุ่นสาม
รุ่น 3นะอยู่วัดนี้มาช่วยงานวัดตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
ครับ ผมมาช่วยงานวัดนี้ เมื่อต้นปีนี้ครับ
ต้นปีนี้
ครับผมเมื่อเดือนมกรา
เดือนมกรา
ครับ
นะแต่ว่ารู้จักวัดมานานแล้ว
รู้จักวัดมานานผมเกิดที่นี่
อ๋อเป็นคนพื้นที่
เป็นเด็กที่นี่
อ๋อ
แล้วผมเป็นหลานโดยตรงของหลวงพ่อพระครูสุวรรณกิจจาธรสิงห์
อ๋อ
อภิชาโต
เป็นหลาน
ครับ
แสดงว่าต้องรู้ประวัติของหลวงพ่อเป็นอย่างดีเพราะในฐานะหลานนะ
ครับผม ครับ ผมอยู่กับท่านตั้งแต่ผม ออกโรงเรียนป.4 จากโรงเรียนวัดตะป่านี้ก็ไปอยู่ที่วัดศรีบัวบานไปอยู่กับท่าน
อยู่กับท่าน
ครับ
นะฮะนะหลวงปู่สิงห์เนี่ยท่านเป็นจุดศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้าน
ครับผม
นะตอนที่ท่านเข้ามาบวชเนี่ยก่อนที่ท่านจะบวชท่านทำอะไรอยู่ฮะ
ก็ แบบยังไงล่ะ พ่อเสีย ขอโทษนะครับ พ่อแม่ไม่มี
โอ้
พ่อแม่ตายตั้งแต่เล็กๆก็ไปอยู่บ้านไปอยู่กับพี่ คนนู้นคนนี้มีลูกหลายคน
ครับ
พี่คนโตก็รับรู้รับเลี้ยง
อืม
แล้วพอโตขึ้นมาก็เรียนหนังสือ
ครับ
นะได้พอสมควรแล้วก็ ไปหาทำงาน ได้
อืม
ไป อยู่ตามโรง
อืม
สีข้าว
อืม
ครับ
ครับ
แล้วก็ พอได้ เวลาบวช ท่านก็ มาบวช ที่วัดศรีบัวบาน
อืม
ครับ
ฮะ
ก็มี พระอุปัชฌาย์ที่เป็นอาจารย์ดังของท่าน
อืม
ครับ
ฮะ
นะ
อ๋อ
อาจารย์เจิม
อาจารย์เจิม นะฮะ
วัดกุฎีทองเป็น
วัดกุฎีทอง
พระอุปัชฌาย์ให้กับท่าน
อืม อ่าฮะ
และมีพระ คณาจารย์หรือสององค์นะผู้สวดนะครับ
อ่า ครับ
มีท่านพระครู สุทัศน์ วัดบางพนอนเทพ
หลวงปู่ทัศน์
หลวงปู่ทัศน์นะ
หลวงปู่ทัศน์
แล้วครับ
เป็นเกจิดังมาก
ครับผมแล้วก็ พระครูสุเทพ
อ๋อ
วัดกุฎีทองเป็นผู้สวดครับผม
อ๋อ อืมท่านก็มีครูบาอาจารย์ที่เป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังอยู่
ครับผม
อ๋อนะฮะ
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยท่านก็เป็นที่พึ่งของชาวบ้านวัตถุมงคลของท่านมีสร้างออกมาไหมฮะ
วัตถุมงคลสร้าง
อืม
มาเยอะแล้วสร้างและไม่ได้จำหน่ายแต่แจกให้กับลูกบ้าน เมื่อเวลาที่วัดมีงาน
อืม
หลวงพ่อเขาจะแจก วัตถุมงคลของท่าน
อ๋อ
ให้กับผู้ที่มาร่วมงาน
ท่านแจกเริ่มแจกตั้งแต่ปีไหนฮะ
เริ่มแจกตั้งแต่
ดำรงตำแหน่งเจ้าวาดมาเลยอะนะ
ครับผมใช่
อ๋อ
ครับทำ
วัตถุมงคลของท่านมีอะไรออกมาบ้างฮะพวกตะกรุดพวกพยัญพวกอะไรมีไหมฮะ
มีตะหลิว
มีแต่เหรียญมี อะไรนะ ไอ้เนี่ยมี
พระสังกัจจายเหรอครับ
ไม่ใช่
มีแต่สังฆจาร
มีสังฆจายนะ
ครับ
แต่ว่าอันนี้ทำรุ่นหลังที่ทำรุ่นแรกๆคือผงสุพรรณ
พระผงสุพรรณ
ครับผมตอนนี้เมื่อคืนนี้ผมไปค้นมา
อ๋อ อ่า
ยังอยู่ผมยังนึกโอ้โหนี่ขนลุกเลยเนี่ย
ครับ
ครับมี รุ่นดินแดงกับดำผมเมื่อคืนนี้ผมไปดู มา
เป็นพระผงสุพรรณ
ครับผม
สร้างประมาณปีไหนฮะ
โอ้นานมากสร้างตั้งแต่อยู่วัดศรีบัวบาน
อ๋อ
ตั้งแต่สมัยท่าน รองเจ้าคณะจังหวัด ท่านเป็นคน ทำแล้วท่านก็
อ๋อ
เป็นผู้ที่อะไรนะก็ร่วมด้วยช่วยกันนั่นแหละ
อ๋อ
ทำแล้วก็ ทำแล้วก็มาปลุกเสกเอาไว้แล้วก็เก็บเอาไว้
มันมีเอกลักษณ์อะไรไหมฮะของท่านเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นพระผงสุพรรณเนี่ยถ้าเป็นเนื้อดินเผาใช่ไหมฮะ
ครับผม
เนื้อดินเผาแล้วมีเอกลักษณ์มีอะไรของท่านไหมหรือว่าไม่มีโอ้อย่างนี้ก็ดูยากเลยฮะ
ไม่มีไม่มี ครับผมดูยากเพราะลูกหลานจะไม่ได้ว่า
อ๋อดูยากว่าจะเป็น
ของใครทำ นะแต่มาตอนหลังพอมาใส่กรอบปุ๊บ
อ๋อ
ก็ต้องเขียนวัดตปะโยคารามนะ
อ๋อฮะฮะฮะ
อะไรอย่างเงี้ย ครับผม
อ๋ออย่างนั้นนะครับนะคุณป้าสะอิ่งถิ่นหนองจอกนะครับนะคุณป้าอายุเท่าไหร่แล้วปีนี้ฮะ
ครับ
ฮะ
82
82โอ้ไล่หลวงพ่อเลยนะอ่อนกับหลวงพ่อไม่กี่ปีเองหลวงพ่อ90กว่า แสดงว่า อยู่แถวนี้มานานแล้ว
อยู่นะเกิดอยู่ที่นี่ไง
เกิดอยู่ที่นี่เลย
เกิดใกล้วัดนี่แหละ
อ๋ออยู่ใกล้วัดอ๋อ ก็รู้จักหลวงพ่อดีอย่างนั้น
รู้ทำอะไรก็ด้วยกัน
เหรอฮะนะหลวงพ่อปกติเป็นคนยังไงอะฮะ
ก็ดีก็ใจดีนั่นดีเลยคน ดีทีท้วนทำอะไรดีทุกอย่าง
เป็นคนที่ใจดีทำอะไรดีละเอียด
ละเอียด ดีเขาคนละเอียดเลย
ละเอียดนะฮะอ๋อนะท่านเป็นพระนักเทศน์ไหมท่านคุยเก่งไหมฮะ
ทุกอย่าง ก็พูดเก่งเหมือนกันแต่คนอื่นก็ไม่ค่อยคุยเท่าไหร่
แต่
อ๋อ
คนรู้เรื่องมากๆกับอาจารย์พูดน้อย
อ๋อ แล้วเทศนาสั่งสอน
เทศ
ญาติโยม นะพอ ก็ เก่งพอสมควร นะก็อยู่กันที่นะช่วยเหลือกันอย่างนี้ตลอดนะท่านเป็นที่พึ่งของความศรัทธาชาวบ้าน เห็นว่าวัดพัฒนาไปเยอะเลย
โอ้
นะถึงขนาดว่า ใครเป็นคนคิดเรื่องบันไดเลื่อนกับลิฟต์ฮะ
ท่านเอง
ก็หลวงพ่อ
หลวงพ่อ
ท่านเอง
ญาติโยมมาจะได้ไม่แบบสะดวก
หลวงพ่อเป็นคนคิดเอง
ครับ
นะอยากจะให้ญาติโยมมาแล้วก็ขึ้นศาลาการประเรียนเนี่ยขึ้นแบบง่ายๆ
ครับ
ใช้บันไดเลื่อนใช้ลิฟต์ โอ้เป็นที่แห่งแรกเลยนะ
น่าจะมีที่เดียวในสุพรรณครับ
ที่เดียวนะ
ครับ
ผมคิดว่าบันไดเลื่อนน่าจะมีที่เดียวในสุพรรณ
ถ้าเป็นวัด
ใช่ครับ
ใช่ครับ
มีคนล้อไหมว่าที่นี่ เป็นห้างหรือเปล่าอะไร
มีแต่คนชมว่าน่าจะเท่าที่ผ่านมาน่าจะมีวัดเดียว
มีวัดเดียว
ครับ
โอ้ท่านมีความคิดหัวก้าวหน้านะ ทำไมถึงจะคิดอยากจะทำลิฟต์อยากจะทำ บันไดเลื่อน
ท่านบอกว่าญาติโยม ที่มาร่วมทำบุญบางคนเนี่ย
อืม
คืออายุมากแล้ว
เออ
แล้วประมาณว่าอาจจะเดินไม่ค่อยไหว
เดินไม่ไหว
ขึ้นศาลาไม่ไหวก็เลยท่านก็เลยสร้างตรงนี้ขึ้นมาให้ญาติโยมเพื่อ
อ๋อ อ๋อ
มาทำร่วมทำบุญ
อ๋อ
ลูกหลานก็ต้องพยุงกันมา
ใช่
ดูแล้วมันไม่
อ๋อ ไอตอนที่ท่านสร้างเนี่ยดำริในการจัดสร้างเนี่ยท่านเดินยังเดินได้อยู่ใช่ไหม
ได้ครับ
ได้แข็งแรง
ยังแข็งแรงอยู่
ครับ
แสดงว่าท่านไม่ได้คิดว่าจะทำเพื่อตัวเอง
ไม่ใช่ไม่ใช่
นะ
ครับ
ปัจจุบันนี้ท่านเดินไม่ได้แล้วใช่ไหมฮะต้องนั่งรถเข็น
เดินได้แต่ต้องใช้ไม้เท้าฮะพี่
เดิน
อ๋อเดินได้แต่ต้องใช้
ครับ
นะไม้เท้าในการช่วยพยุงแต่ว่าท่านสร้างก่อน
ครับข้างก่อน
ทั้งบันไดเลื่อนและลิฟต์
ใช่
ครับ
นะโอ้โหนะแล้วทำไมจะต้องมีสองอย่างเพราะว่า <laughs> จริงๆเนี่ยการขึ้นแบบนี้นะมีแค่ลิฟต์หรือมีแค่บันไดเลื่อนก็พอ
ท่านเมตตาลูกศิษย์
ศาลามันใหญ่นะครับ
อ๋อศาลามันใหญ่
ศาลามันสร้าง ข้างหลังถ้าเกิดว่าจะเดินขึ้นข้างบนต้องเดินมาข้างหน้าอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันก็ต้องเดินอ้อมไง
ฮะ
ต้องเดินอ้อม
อ้อม
ก็ต้อง มีข้างหลังจะได้
ด้านหลังเราจะมีลิฟต์ไงเพื่อ
เออ
ใครมาด้านหลังก็ขึ้นทางลิฟต์ก็ได้
อ๋อ ฮะ
จะได้ต้องเดินอ้อมมาด้านหน้า
ครับ
ดูมันย้อนแย้งหรือเปล่าว่าอาคารเป็นอาคารไม้แต่ว่า <laughs> ดูทันสมัยจังเลยว่าตัวส่วน
ใช่ผมก็คิดอยู่งั้นว่ามันเป็นวัดที่ทันสมัยแห่งหนึ่ง
เออฮะ
ของสุพรรณเลย
ของสุพรรณเลย
ครับ
นะโอ้นี่เป็นการผมว่านะเขาเรียกว่าถ้าเป็นยุคปัจจุบันนะคุณแว่นเขาเรียกว่ามาก่อนการนะ
ครับ
นะรู้เหตุการณ์เรื่องล่วงหน้าว่าในอนาคตวัดแห่งนี้จะกลายเป็นวัดท่องเที่ยวที่มีผู้คนมากันจำนวนเยอะ
ใช่
นะเป็นอย่างนั้นไหมต่อไปในอนาคต
ก็ ตอนนี้เรามองเห็นเลยว่าห้องน้ำที่เนี่ย
อ่า
พร้อมกับ รถที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ย สามารถแวะเข้าห้องน้ำได้สะอาดมาก
ห้องน้ำที่นี่
ใช่ครับ
สะอาดมากมีทั้งหมดกี่ห้องฮะ
ใช่ มีทั้งหมดประมาณ12ห้อง
12 ห้อง
เฉพาะที่เอาไว้สำหรับรับแขกสำหรับรถจอดแล้วคุณสามารถมาไหว้พระแล้วแวะฉี่ได้เลย
อ๋อเข้าได้
สะอาดครับสะอาดและปลอดภัยที่เนี่ยครับอาบน้ำได้ครับ
สะดวก อื ม นะ
อาบน้ำได้
อ่า
คือ เส้นนี้เป็นเส้นที่หลวงพ่อเล็งเห็นแล้วว่าเป็นรถที่เดินทางเดียว
อืม
แล้วรถอุบัติเหตุเป็นนี้เกิดบ่อย
ครับ
ท่านก็เลยเล็งเขาเห็นว่าห้องน้ำควรจะมีให้ญาติโยมที่มาโอกาสที่ยังไม่ถึงปั๊มแวะเข้าห้องน้ำที่วัดก่อน
อืม
เพราะคนที่ทำห้องน้ำคนที่ปลดทุกข์ปั๊บเนี่ยปลดทุกข์เมื่อไหร่ปั๊บคนที่ทำห้องน้ำได้บุญเลย
ได้บุญเลย
ครับ
โอ
ท่านเล็งเห็นห้ลายๆเรื่องท่านคิดขาดจริงนะ
โอ้นะลุงชัยแสดงว่าวัดแห่งนี้เปิด24 ชั่วโมงเหรอ
ต่อไป เราจะเปิด24 ชั่วโมง
เปิด24 ชั่วโมง
ครับผม
นะทุกวันนี้เราปิดประตูใช่ไหม
เราปิดประตู2 ทุ่ม
2 ทุ่มปิด
เราปิด ครับแล้วก็ตี
อ่ะ
5เราเปิด
ตี 5เปิด
ครับผม
อ๋อต่อไปไม่แน่
ไม่แน่
ถ้า
นะ
ถ้าเรามาทำ
มีญาติโยมมาต้องเปิด
ถ้ามีญาติโยมมา
ครับผม
นะดึกดึกดื่นดื่นสามารถจะเข้าห้องน้ำได้
ได้เลยครับผมเพราะเรามีที่จอดถ้าเราทำด้านหน้า
อ๋อนะ
เรียบร้อยแล้วนะ
ครับ
รถสามารถจอดได้ปุ๊บเข้าได้เลย
โอ้นะฮะวัดแห่งนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะหลายอย่างเลย
ครับ
อย่างเรานั่งอยู่ที่นี่ก็เป็นโบสถ์นะหรืออุโบสถของวัดซึ่งมีพระประธานศักดิ์สิทธิ์ปางมารวิชัยนะที่อยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับอันนี้เนี่ยก็สามารถจะนะเปิดให้เข้ามากราบไหว้ขอพรกันได้
ใช่
ครับผม
สำหรับนะคนที่จะเข้ามาส่วนที่เห็นเด่นชัดเลยเนี่ยพระสังกัจจายพระสังกัจจายสร้างเมื่อไหร่ครับลุงชัย
พระสังฆจายนี่เราสร้างก่อนเลยนะครับตั้งแต่พ.ศ. ประมาณพ.ศ. 2400
29
2528 29แน่นะแต่นั่นนะ
29 28 29 นะ 2528 29นะเป็นพระสังฆจายองค์ใหญ่อันนั้นเนื้ออะไรฮะ
นะครับนี่ นะครับ องค์ใหญ่ อันนี้เป็น
ปูน
เนื้อปูนปั้น
เนื้อปูนปั้น
ครับ
นะ
บรรจุ พอเสร็จแล้วเราบรรจุพวกผงสมเด็จอย่างดีเลยครับนะ
อ๋อบรรจุไว้ด้วย
ครับหลวงพ่อได้รับ
นะ อันนี้เป็นดำริของหลวงปู่เลยไหมในการจัดสร้าง
เป็นดำริของหลวงปู่แต่ว่าท่านอยากจะเอาวัตถุมงคลที่ได้มาเนี่ย ใส่เข้าไป
พระเก่าเมืองสุพรรณทั้งหมดอยู่ทั้งหมด
พระเก่าๆที่เนี่ยบรรจุ
ก็อยู่ในนั้นด้วย
อยู่ในนั้นครับ
พระสังกัจจายเป็นพระมหาลาภนะมาขอว่ากราบไหว้ขอพรก็ได้โชคได้ลาภมีคนมาบอกเล่าไหมว่ามากราบไหว้ขอพรแล้ว
ครับผม ครับ
บ่อย
มีโชคมีลาภ
บ่อยมาก
เขา
บ่อยเหรอ
กลับมาแก้บนไง
ครับ
จุดประทัดบ่อย
อ๋อแก้บน
มี ครับ
คือถ้าได้เขาก็มาแก้บน
ครับ
จุดประทั
ครับ
ดถวาย
ครับ
มากสุดกี่ดอกที่มาจุดกัน
โอ้
เป็นหลักพันหลักหมื่นดอกครับ
เป็นหลักหมื่นดอกนะเป็นหลักหมื่นดอกที่เขามาจุดถวายเพราะว่านะมาบนขอพรพระสังฆจายขอเรื่องโชคลาภ
ครับ
ใช่ครับทุกเรื่องครับ
ทุกเรื่องเหรอ
อยากจะเข้างานนะอะไร
บางวันนี้จะมีหลาย
ก็มา
ๆ ท่านที่มาบนไว้แล้วก็มาแก้บนในเวลาในคราวเดียวกัน
อ๋อ อ๋อ
ติดกันเลยก็มีนะครับ
อ๋อนะพระสังฆจายองค์ใหญ่
ใช่
นอกจากนั้นก็ยังมีสมเด็จโต
ครับ
นะสมเด็จโตเนี่ยสร้างตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะสมเด็จโต
สมเด็จโตนี่ทางวัด ก็ได้สร้างตั้งแต่ต้นปีพ.ศ. 2565 64นะครับ ครับผม
64 นะเป็นเนื้อโลหะนะ
เป็น เนื้อปูนนะส่วนหนึ่งเนื้อปูนเหมือนกันแต่ว่า
เนื้อปูนเหมือนกันเหรอ อ๋อ
บางส่วนก็โลหะ
ใช่
ครับผม
อ๋อนะฮะเนื้อปูนเหมือนกันแต่ว่าลงสีคล้ายๆสีโลหะเนาะ
ครับผม
นะอย่างนั้นนะครับแล้วมีสำคัญมากก็คือว่านะคุณแว่น
ครับ
นะก็คือจะจัดงานบรรจุหัวใจ
ใช่ครับ
แสดงว่าสมเด็จโตนี้ยังไม่มีหัวใจ
ยังไม่ได้เบิกเนตรและยังไม่ได้บรรจุหัวใจ
อ๋ออันนี้เป็นสำคัญเลยนะ
ใช่ครับ
สำคัญเลยนะเราวางงานไว้ยังไงฮะ ในวันนั้นเนี่ยเพราะว่าพิธีกรรมเนี่ยก็ต้องมีนะมีขั้นตอนว่าจะทำยังไงกันบ้างแล้วพระที่นิมนต์มาเนี่ยเรานิมนต์นะนิมนต์มากี่รูปอะไรยังไงฮะ
ตอนนี้ที่ยืนยันมาแล้วก็จะมีหลวงพ่อขาววัดบางคลานพิจิตรนะครับ
ครับ
หลวงพ่อทรงธรรมวัดทรงธรรมจังหวัดพิจิตร
ครับ
แล้วก็เจ้าวาดวัด นางพญา แล้วก็ หลวงพ่อแม้นวัดบ้านต่างนอก
ครับ
แล้วก็จะมีหลวงพ่อที่วัดเจ้าวาดวัดเถนพาย
ครับ
ประมาณ10 กว่าเกจิครับ
10 กว่าเกจิ
ครับ
ที่จะมาร่วมพิธีในวันที่
ใช่ครับ
24นะมิถุนายนนี้
ครับ
นะฮะ
ช่วง 8:30 จะเป็นการบวงสรวงเทวาของพราหมณ์ปกรณ์
พราหมณ์ปกรณ์
ครับ
นะช่วง 8:30 นนะ
ใช่ครับ
8:30 นประมาณนั้นนะฮะ 8:30 นบวงสรวงแล้วก็เบิกเนตร เวลาไหนฮะ
เบิกเนตรประมาณ 9:30 นครับ
9:30 นเบิกเนตรแล้วก็บรรจุหัวใจ
ใช่ครับ
นะแล้วก็มีการเสกวัตถุมงคลด้วย
วัตถุมงคลมีประมาณ800เหรียญ
800 เหรียญเป็นเหรียญของ
ของหลวงพ่อสิงห์
เหรียญหลวงพ่อสิงห์
ครับ
นะรูปแบบเรามีหรือยังฮะเป็นรูปยังไงฮะ
รูปแบบก็จะเป็นเหรียญที่รุ่นแรกนะยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่พุทธคุณนี่ เพียบครับ
นะเป็นเหรียญถือว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกนะที่สร้างนะ
เป็นเหรียญรุ่นแรกครับนี่ฮะอันนี้
ไอ้แบบนี้ เราเปิดให้นะเดี๋ยว พี่ฮะเปิด ให้บูชายังไงฮะ
ตอนนี้เราเปิดให้บูชาองค์ละ999 บาท
จองก่อนหรือเปล่า
เปิดรับหน้างานเลยครับจองหน้างานรับหน้างานเลยครับ
จองหน้างานรับหน้างาน
ครับ
นะเนื้ออะไรฮะเหรียญ
เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับทองเหลืองลงยานะฮะ
ทองเหลืองลงยาเหรียญละ
990 บาท
990 บาท โอ้
999 บาทครับ
999 บาทมาบูชาที่
ที่หน้างานเลยครับ
หน้างานเลย
ครับ
นะไม่ได้เปิดสั่งจอง
เปิดสั่งจองทั้งเพจวัดด้วยครับ
ทางเพจวัด
ครับเพจวัดตะปะโยคารามทางเฟซบุ๊กครับ
ทาง Facebook
ครับ
อ๋อนะฮะนี่ถือว่าเป็นรุ่นแรก
อันนี้เป็นรุ่นแรกมี800 เหรียญ
800 เหรียญเท่านั้น โอ้นะฮะมีสร้างน้อยเนื้อเดียวเหรอฮะ
มีเนื้อเดียวครับด้านหลังจะเป็นเนี่ยจะเป็นสิงห์
ด้านหลังเป็นสิงห์
ครับ
อ๋อเนี่ยถือว่าเป็นรุ่นแรกนั้นลูกศิษย์ลูกหาก็ต้อง มีไว้บูชากัน
รุ่นนี้โอ้รุ่นแรกครับแล้ววัดจะสร้างเองแล้วเกจิก็มามากกว่า10
วัดซะ
องค์แล้วด้วยบารมีของหลวงปู่สิงห์องค์เดียวนี่ก็
อ่าฮะ
โอ้เกินคุ้มแล้วครับที่เหลือนี่คือกำไรหมดแล้วครับ
คือกำไรหมด
ใช่
นะทำไมถึงสร้างเนื้อเดียวฮะไม่เอาเนื้ออื่นด้วย
เรามีเวลาทำงานแค่ประมาณไม่ยังไม่ถึงเดือนเลยครับ
อ๋อ
แล้วพอดีเหรียญที่มีอยู่เนี่ยคือหลวงปู่ท่าน ทำไว้ประมาณ1,000 เหรียญแต่ท่านก็แจกไปแล้วตอนที่ยังไม่ลงยามา200เหลือ800
ครับ
เหรียญ
อ๋อ
ผมก็เลยเอาไปลงยามาใส่กล่องให้ท่านในวันงาน
อ๋อ
ครับ
อ๋อแสดงว่าเหรียญนี้สร้างไว้ก่อนแล้วเหรอ
สร้างไว้ตั้งแต่ปี63นะครับ
อ๋อตั้งแต่ปี63
ครับอยู่ในโบสถ์อยู่ครับก็เวลาสวดเวลาพระบวชใหม่ก็สวดยัดตลอดครับ
อ๋อ อ๋อแสดงว่าเหรียญรุ่นนี้นะสร้างไว้แล้วก็มีการเสกตลอด
ใช่ครับ
นะแล้วก็ได้เอาไปลงยา
ครับใส่กล่องเรียบร้อยแล้วครับวันนี้
นะ ใส่กล่องเรียบร้อยแล้วเพื่อวันงานจะได้เปิดให้บูชา
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะรายได้
รายได้ก็หักจากค่าการจัดงานแล้วก็ถวายให้ปู่หมดครับ
ถวายหลวงปู่หมด
ครับการจัดงานก็ชาวบ้านช่วยกันหมดเลย
นะฮะ ชาวบ้านช่วยกันหมด
ครับ
อันนี้เราก็วางงานไว้สำหรับวันงาน
ครับ
นะ มาพอมากันแล้วเนี่ยนะมีพร้อมหมดทุกอย่างแล้วที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเรากำลังเตรียมงานกันอยู่เนี่ยเราบอกให้ปิดทองหัวใจได้ใช่ไหม
ใช่ตอนนี้คือฝากประชาสัมพันธ์ว่าท่านใดที่ผ่านมาวัดตะปะโยคารามเนี่ย
ครับ
ตำบลมะขามล้ม อำเภอเมือง
อำเภอบางปะมา
อำเภอบางปะมา
อ่าฮะ
อันนี้คือท่านใดที่ผ่านมาเนี่ยคือแวะมานะครับเพราะว่าครั้งหนึ่งในชีวิตได้มาปิดทอง
ครับ
เพื่อหัวใจบรรจุหัวใจวันที่24 แล้วก็ใครที่อยู่ในดูในรายการฝากแชร์
อืม ครับ
ฝากประชาสัมพันธ์
อืม
ทุกจังหวัดหรือว่าเพื่อนๆคนไหนครับจะร่วมบุญร่วมอะไรเงี้ยคือเดี๋ยวติดต่อทางวัดได้เลย
อื
ครับเป็นงานบุญที่ใสๆจริงๆครับเพราะว่าอันนี้ผู้ใหญ่บ้านสี่หมู่
ม ครับ
ไม่ใช่ง่ายนะกับการสามัคคีขนาดนี้บุญจะเกิดขนาดนี้
อืม
อันนี้ซึ่งชุมชนมีความพร้อมที่จะเปิดวัด
ครับ
คือตอนนี้โควิดก็เริ่มจางใช่ไหม
อ่า
การท่องเที่ยวเริ่มเข้า
ครับ
ตอนนี้ ถ้าเกิดท่านจะไปเพชรบุรีจะไปเส้น
คนผม
นครปฐมเนี่ย
อืม
จุดเนี้ยคือเป็นจุดแลนด์มาร์คในอนาคตที่คุณแวะได้เลย อาหารการกินมีเครื่องดื่มมี
อืม ครับ
ชาวบ้านมีของขายมีโรงทานห้องน้ำสะอาด
อืม ครับ ห้องน้ำสะอาด
มากกว่านั้นหลวงพ่อสิงห์เนี่ยถ้าได้พรมน้ำมนต์แล้วท่านสัมผัสผมวันนั้นผม
อืม
ท่านเอาพรมน้ำมนต์ให้ผมแล้วอะแล้วท่านอธิษฐานจิตนานมาก
อืม
ขนลุกทะลุเลยนะครับ
โอ้
เย็นทะลุเลย
อ่า
ครับ
โอ้นะฮะหลวง
บารมีท่าน ถ้าใครที่ยังไม่ได้มาสัมผัส
อืม
มาแรกๆครับถ้ามาตอนหลังๆเนี่ย
อืม
เดี๋ยวท่านจะเหนื่อยไม่มีเวลา
โอ้
ใช่ไหมตอนนี้คนน้อยๆรีบมากันครับ
หลวง